ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาดู SIG P365 เป็นปืนโครงการสวัสดิการสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ตัวเล็กกระทัดรัดนะครับ เป็นปืนชั้น micro compact นะครับ จับถือกระชับมือดีนะครับ ปืนรุ่นนี้นะครับเป็นขนาด 9 มิลลิเมตรนะครับ หรือ 9 มม. นะครับ 9 ลูเกอร์นั่นเองนะครับ มาพร้อมกับแมกกาซีนความจุ 12 นัดนะครับ ที่ด้ามปืนนะครับ แกะลายกันลื่นมานะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ เวลาจับถือนี่ให้ความกระชับมือนะครับกระชับแน่นหนึบนะครับ ไม่ปืนไม่หลุดมือนะครับ ถึงแม้อยู่ในภาวะเหงื่อออกนะครับ เหงื่อออกมือลื่นนี่สถานการณ์จริงนี่อาจจะมีเหงื่อออกมือสั่นกันอย่างนี้เลยนะครับ มือลื่นนะครับ อาจจะทำปืนหลุดมือได้นะครับ อันนี้มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยครับ safety นะครับ ปืนต้องขึ้นลำนะครับ นี่ขึ้นลำก่อนนะครับถึงจะ safe ได้นะครับ วันนี้เราลองลั่นไกทิ้งนะครับ ดูระยะคืนไกนะครับ หน่อยเดียวนะครับอ๋อไม่ใช่ซี่ระยะคืนไกมันต้องอย่างนี้ ต้องอุบไว้อย่างนี้ แล้วก็ขึ้นลำอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็กึ๊บหน่อยเดียวเองนะครับ หน่อยเดียวเอง นี่ก็ลั่นไกปึ๊บแล้วก็ขึ้น safe ไม่ได้นะครับ ขึ้น safe ไม่ได้ นี่พอเราแล้วก็ขึ้นลำไว้แล้วก็ safe นะครับ แต่ปืนไม่ขึ้นลำไว้จะเป็นการดีนะครับ ไม่มีโอกาสลั่นนะครับ ปืนไม่ขึ้นลำก็ไม่มีโอกาสลั่นนะครับ ปืนแกะลาย checker กันลื่นมาทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับทำให้จับนะครับกระชับมือนะครับ กระชับมือนะครับ จับขึ้นลำนะครับ ขอล้างปลอกที่ขนาดใหญ่นะครับทำให้เกี่ยวปอกขอปอกได้ดีนะครับ เกี่ยวปอกได้ดีนะครับ มีช่องมองนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดใส่ลูกเข้าไปแล้วนะครับ ก็เป็น safety จุดหนึ่งนะครับ ด้านหน้ามี ช่องใส่ไฟฉายใส่เลเซอร์นะครับรุ่นนี้ ใช้เฉพาะของ SIG เท่านั้นนะครับเป็นตัวของเขาเองนะครับ ศูนย์เป็นศูนย์แบบ night sight นะครับ มี safe มาให้ทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับ เราลองมาถอดประกอบกันดูนะครับ ก่อนอื่นก็ค้างสไลด์ก่อนนะครับแล้วก็ ปลดตัวนี้ลงมานะครับ แล้วก็ ดึงนะครับ ออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ถอด guide rod นะครับให้ guide rod เป็น guide rod 2ชั้นนะครับให้ guide rod 2ชั้นมาครับ ลำกล้องนะครับ อันนี้ถอดทำความสะอาดก็ประมาณนี้ก็พอนะครับก็ ล้างทำความสะอาดเสร็จก็ประกอบคืนเข้าที่นะครับ ปืน ชั้นนี้นะครับชั้น micro compact เนี่ยนะครับ เป็นปืนพกซ่อนนะครับ ที่ดีนะครับพกซ่อน คือซ่อน ซุกซ่อนได้แนบเนียนนะครับแนบเนียนมาก รุ่นนี้สร้างมาเพื่อให้ พกซ่อนนะครับ แล้วก็ ต่อสู้เพื่อเอาตัวรอดนะครับในสถานการณ์ ฉุกเฉินนะครับ เท่านี้นะครับก็โอเคนะครับ ปืนก็ใช้งานได้นะครับตามปกตินะครับ ปืนที่มีขนาดหน้าตัดกระสุน ขนาด 9 มม.เนี่ยนะครับ 9 ลูเกอร์นะครับ ให้ความแรงมากนะครับ พวกพี่ๆอย่าไปยิงมากนะครับ อาจจะเกิดการชำรุดเสียหายนะครับ ต่อช่วงนี้ครับมีข่าวนะครับ ตัวนี้นะครับ ชำรุดเสียหายนะครับ ถ้าเกิดท่านใดไม่มั่นใจนะครับ ไปซื้อมาเปลี่ยนนะครับตัวนี้มีครับเป็นอลูมิเนียมครับเปลี่ยนได้นะครับแต่ ที่ผมไม่มีจำหน่ายครับผมแนะนำเฉยๆนะครับ รุ่นนี้ ถ้าเกิดซื้อแม็ก10 นัดมาก็จะสั้นลงมาอีกนะครับพกใส่กระเป๋าไปไหนมาไหน สบายนะครับ หรือว่าพี่ๆท่านใดอยากได้ลูกดกก็ ไปซื้อแม็ก15 นัดมาใช้นะครับ แม็ก15 นัด ก็ดีครับจับถือ กระชับมือดีครับเข้ามือดี แต่พลาสติกพวกนี้ก็ แข็งแรงทนทานนะครับผมว่า แต่บางท่านเขาก็ว่ามันอาจจะ หักได้นะครับ มี ข่าวว่าตำรวจนะครับขับมอเตอร์ไซค์แล้วมอเตอร์ไซค์ล้มนะครับ ด้ามตัวนี้ หักไปเลยนะครับ หักไปเลยแต่ พูดถึงการใช้งานจริงนะครับ ก็คงไม่มีพี่ๆท่านใดเอาไปยิง จนหักนะครับจนด้ามหักนะครับก็คงไม่มีนะครับ แต่ถึงจะมีนะครับไม่เป็นไรครับเปลี่ยนได้นะครับ มีจำหน่ายตัวเฉพาะตัวเฟรมตัวนี้นะครับ มีจำหน่ายแล้วก็ถอด ตัว ชุดลั่นไกครับมาใส่ ก็เรียกเป็นปืนเฟรม โมลูด้าหรือโม อะไรสักอย่างนะครับผมก็เรียกไม่ถูกนะครับ ก็ มีประมาณนี้ครับ SIG P365 ก็มาให้ชมกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง เอกไชโย โชกันไว้ด้วยนะครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม